เฮ้ยมันยากเกินไปยากมาก
โอ้ย ผมเห็นคอมเมนต์อันนี้ก่อนที่กูจะปิดไลฟ์มันบอกว่าวันนี้เน็ตหอกากมาก
จบละ
จบแหละ
จบละ
กูอ่านทันได้ไงว่าภายในเสี้ยววินาที
เออผมต้องการผู้เล่นที่สามผมผมถึงจะเล่น
เดี๋ยวผมเอง
เฮ้ย
เฮ้ย มาเลย
<laughs>
แล้วบอกคืนคำ เทสเดี๋ยว test stream มันเข้าดู
ผมต้องการ
stream แบบ
ผมต้องการผู้เล่นคนที่สาม
เน็ตหมุนทำเหี้ยอะไรก็ไม่เข้าใจ แล้วบอกคืนคำ
เฮ้ย
เดี๋ยว
หมดคืนคำเลยกัน
すいませんです。まついです。
My ultimate's ready.
เออว่ะทำไมมันหมุนวะ
เป็นกลางเกินเลย
I don't know.
เป็นไปได้ไปใช้ใน สองจี เป็นไง
โอ้ใช้สองที
เจอกูเน็ต สองจี ตีมดับปะกูดับมาดับจริงด้วย
มีใช้สองจีจริงๆเหรอวะเดี๋ยวแบบกับผมว่ามันก็ยังมีแบบอย่างอื่นให้ใช้เยอะอยู่นะ
คือกูก็อยากลองเลย เอ เอส แหละเฮ้ยแต่ตอนนี้มันไม่หมุนแล้วนะเนี่ยกูนั่งดูอยู่
จอจะบีบก็
มาเอ้ย
กินได้เม็ดแล้วกัน
จริง
ไหนดูริเวอร์ดิโหอืมเห็นมันขายแพงมากเลยขายแพงเฮียอะไรวะล่ะ
Match found.
Match found.
ไม่ว่ามันขึ้นเม็ดฝ่าอยู่
เราไม่เล่นเกมนี้จริงวะเราไม่เล่นหรอกเราบอกหรอกเราก็มี Roblox ให้ test นะเว้ยเทียน
ไม่ฟาวเลยนะ
เออเราเล่นอย่างอื่นกันได้นะเว้ยเห็นนะเห็นนี่ก็ยังมาเลยนี่เจอเล่น Roblox นะเว้ย
เลยเพื่อนตอนนี้น่าจะหายดีแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นที่ driver Wi-Fi กันหรือเปล่าเอ้ยเฮียไม่ใช่ที่
แล้ว
driver Wi-Fi กูเป็นที่ตัวรับสัญญาณ
อืมเน็ตกลับมาดีแล้วว่ะเขากลับมามีชีวิต
กูนั่งดูไลฟ์ตัวเองเนี่ยตอนนี้แม่งหมุนเป็นช่วงเป็นช่วงแต่ตอนนี้มันไม่หมุนแล้วอะ
อ่ะเดี๋ยวกูเข้าโทรศัพท์ไปดูให้
แต่จอกูยืดจัดอะเดี๋ยวมึงเจอเจ็ดยืดไอ้เหี้ยอุ้ยขอโทษได้ปะล่ะจอไม่ไม่ใหญ่ไป
เพิ่งรู้เลย
เฮ้ยพี่ชายยศแอดมินผมไปไหน
ฮะก็นั่นไงเออเทสวาโลมันมีแล้วไอ้ค่าเฉลี่ยสูงนี่คืออะไรไม่เข้าใจ
โอ้โหแถบหัวกูอุ้ยดีเลยอยู่นะดีเลยเยอะอยู่นะ
ดอกกระเจียวบานในกาของเช้า
โอ้โอ้
โอ้โหขอบใจนะลองด้านบนนะด้านบนมีตัวหนึ่ง
ดีเลย์นิดหน่อยเครื่องกูมีอาการ frame drop เป็นช่วง
โอ้
อุ้ยเกือบไปเที่ย
อัปเดตเฮียอะไรสองเกมพร้อมกันเนี่ย
six seven ไอ้เหี้ย damage
โอ้ย no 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 อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอ้ย
โอ้ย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 
ลบเกม ลบเงาแม่งละไม่ได้เล่นเกลียดเล่นโมบ้าโมคุย
จังหวะนิ่งไว้นี่สวยสัตว์
Enemy kill.
โอ้โหรอหลายสั่งห้าสัตว์ฟินิกแกมก็จัดอ่ะ
โอ้โห
อะไรออกเป็นคุยอะไรสัตว์ หลัดก็ไม่ได้ควาย ว่า ควาย ลบแม่ง
ใครยิงกูเนี่ยน้องเอาสัก
เว้ยทำอะไร
เฮ้ยโอ้โหเข้าหัว
คนดิอ้อ
ยิงเข้าหัว
stream ดูผ่าน Streamlabs แล้วมันก็ lag ทำไมตอนเล่นมันก็ frame rate ร่วงอยู่นะ
โอ้ยเหี้ย โอ้โห
โอ้ตกใจหมดเลยว่าแต่ fuck
โอ้ยเหี้ย
โอ้มันยิงได้ไงนะในระยะเวลาอันสั้นนะ เออก็ได้
โอ้โหเดินยิงกูไอ้เหี้ย
โอ้โหปืนอะไรวะน่ะ
เฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะเดี๋ยวฮัลโหลกระสุน ไรออส ไอ้เหี้ย
โอ้ยมาขวากูเฉย ตัวแอปสะดุ้งเลย
No
โอ้ไม่ตาย มันมาใช้ปืนกลางๆอะไรกังกูเนี่ย
อ้าวโดน เฮ้ยไอโซงั้นเจาะจงเกิน ไอ้เหี้ย
โอ้ย ระวังข้างบนนะ โอ้ย
ด้านบนมีตัวไหน แล้วมันก็ยิง
เออ
โอ้โหสองตัว <laughs> ทำไมตอนกูชี้กันไม่มีวะ
แต่ เอฟ พี เอ็น ของ Client ต่ำ ไอ เอฟ พี เอส ต่ำ
One. I gotta wait.
เอสแมป
ข้างบนนั่นแหละ นั่นดิกูเพิ่งพูดอยู่ข้างบน ขวาก็เจอเลย
Blocking sight.
เสียงใครเลยวะนะ
แล้วกิจกรรมของอะไรออดมันทำเหี้ยอะไรได้กูไม่เห็นทำเหี้ยเลย กูต้องไปอ่านกฎเลยเหรอ
โอ้ยยิงสู้ไม่ได้ แต่พี่โน่กูเก็บไปสิบแปดคิวเลยอะ
ไม่จริงเป็น timing ที่แบบไม่ดีเลยอะพูดตามตรง ผมไม่อยากมาทั้งหมดตรงดีกว่า
โอ้ใครใครใครทำอะไร
แปดสวยแปดสวยแปดสวย
ให้ร่างกายกูแม่งไม่ชินกับฝีมือเลย
เป็นแต่ มีไอ้มีแต่แบบเขียนเขียนอันนี้ไง